สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ ใต้สะพาน กลับมาพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นๆครับ แอ่วหนูไปยิงหนูกันมื้อนี้ พาไปเบิ่งครับ วิธีหากินของชาวอีสานอีกแบบหนึ่ง เอาแฮงบ่ได้ครับ เดี๋ยวหนูสิแล่น หนูสิตื่น ครับ มาครับ พรานอาทิตย์ครับ พรานโอ่ง สามคนครับ อันนี้อยู่ต่อฝั่งทางเขาตอนหนองฮีกับสุวรรณภูมินะครับ สะพานบ้านปลาขาวนะครับ ออกจากบ้านขมิ้นมานี่ พี่น้องฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับนี่ ครับ ช่วงแลงๆ อยู่ตาฝั่งฮ่องนะครับ ในบรรยากาศแลงๆนะครับ ทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา เอาแฮงบ่ได้พี่น้องครับ เดี๋ยวหนูสิตื่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งจังหวะที่ได้หนูมาก็แล้วกันนะครับเนาะ
มาซ้ามัน หนูเก็บเข้าเบิด
ไปลงคูหนอง ปลาอยู่คาพี่น้อง
เฮามามันหกปานนี้อยู่บ่นี่
ยามเว็นบ่หกแล้ว บ่เห็นหุง ยามนี้บ่เห็นหุงเด้
กอไผ่เฮาอยู่ไสวะ กอไผ่ซื่อวะ โอ้ กอไผ่เฮาอยู่ช่วงไหนวะ กอไผ่แล้วก็อีกหม่องหั้นเด็ดเด้ เด็ดอยู่เด้ เออ เดี๋ยวแถวนี้หม่องเพิ่นกำลังหยอดเนาะ ไป ไป อันนี้เป็นกอไผ่ หม่องเพิ่นไปพอดีล่ะ แม่น นี่ นี่
นี่ไหนมาเบิ่งนำกันนะ
ครับพี่น้อง กระโพกใส่แล้วครับ
ไปเบิ่งกันนะ
เห็นยังไปเบิ่งนะ
ไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ แยงไฟมาเด้อท่าน
บ่มีไฟบ่
บ่บ่ โอ้ย อยู่ อยู่ พี่น้อง อยู่
เห็นบ่นี่
เห็น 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 เห็น
ตัวน้อยตัวใหญ่
ไม่ มันบ่น้อยเด้ โอ้ย ใหญ่ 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 บักใหญ่พี่น้อง เอฟ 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 เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวผมเปิดไฟฉายมือถือให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ เอฟ เอฟ ขออนุญาต ขออนุญาต แม่นแล้วครับแม่นแล้ว ไม้เด็ดครับไม้เด็ดนี่ เพิ่นนั่น เลาะอยู่2-3เทื่อแล้วเด้ ยังเหลือไว้ให้เฮานี่ บ่แม่นขี้ร้ายแล้วนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขออนุญาตเด้อใกล้ๆนะครับ นี่ พี่น้องเอฟเอฟนี่ใกล้ๆนะครับ เอฟเอฟเอฟอยู่ครับอยู่นิ่งๆเลย เอาเดี๋ยวหมุนเอาพี่น้องหมุนเอาหมุนเอา โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหมุนเอานะ นั่นนิ่งนะครับ โอ้ เป็นปลา ใบมันห่าง ปลาสาบเสือโอ้บักเอฟพี่น้องมึงเนี่ย ปุ่นปุ่น โอ้ เดี๋ยวมึง เอฟนะเรื่องพี่น้อง บ่หน่อยนี่ฮะนี่โอ้ ไม้แรกครับไม้แรก เพิ่นคนมาวนหลายอยู่ดิ อยู่นี่ครับคนวนหลายอยู่ ครับไม้นี่ไม้เด็ดครับ เดี๋ยวไปเบิ้งไม้ใหม่เนาะ นี่ บรรยากาศ2 ทุ่มครับทุ่ม2 ทุ่ม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งไม้ใหม่ โอ้
อยู่
นี่พี่น้องเบิ้ง ไปเบิ้งอีกไม้นึงครับ ถัดๆกันไป ครับบ่ไกลเนาะ
จะหยังอยู่มึง
พี่น้องเบิ้ง เทียบกันใส่ขวดครับ โอ้ขวดซ้ำลำตัวซ้ำขวดเนี่ย เดี๋ยวกกหางเบิ่งกกหางใกล้ๆ นิ้วซี่หมดละนิ้วโป้นิ้วซี่ครับพี่น้อง เบิ่งเทียบ เป็นลักษณะนี้ครับ เอาพี่น้องพี่น้องอีกไม้หนึ่งครับใกล้ๆกันนะนี่ ใส่เลย
เห็นไหมครับ
ไปเบิ่ง พี่น้องลงมาก่อน มันอยู่ข้างในกว่า
ฟ้องยังไง
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องฟังลุ้นช่วยกันลุ้นน้ำกัน ลงเลิกวะ
แถวๆนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่น้องหามันก่อน หึ ถือบ่ขอ เอา เต็มบ่เต็มบ่ เอา บ่ทันชัวร์นะครับพี่น้องมี เบิ่งอีกจักหมายนำกัน
ไปหาของ เห็นบ่
ฮะ
เห็นบ่
ปองนี่เห็นบ่
ถือบ่
ถือบ่ถือบ่ เป็นปองนี่วะ
อืม
มีปากทางนั่ง
ถือบ่ล่ะ
ให้รุ่นข้างล่างนำกันครับให้พรานโอ่งเพิ่นเบิ่งข้างใน ทางพุ่น เอาอย่าถือกระเป๋าให้นะ
ของหู้หรอก ของหู้หรอก
เขาหู้ นี่เขาหู้ได้เย็น เดี๋ยวหาเบิ่งนำกันกันนะ เป็นไดท่าน
บ่เห็น
บ่มีบ่
บ่ถือ
บ่ถือบ่ คือมีห้อยอยู่ซั่น
ห้อยหยัง
ห้อยเลือด
มันถือมันนอนแล้วเด้เดี๋ยวนี้ โอ้โหบ้าบ่ มันดิ้นแขกๆมาอีก
ดิ้นไปไส ดิ้นไปไส ใส่นี่มีใส่พร้อมเด้
บ่
เออ นี่ไง
บ่มันถือ
ถืออยู่ทางนั้นถืออยู่พี่น้องมึง เป็นมีร่องรอยอยู่เห็นไหม เห็นไหม มีร่องรอยอยู่ครับ
เอ้า
หึได้บ่
เห็นบ่
ไปเบิ่งอยู่ก็นี่เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้เอาปองนี่ครับ
เอ้า
นี่ปองนี่นำกัน บ่เอฟ
ปานนั้นยังมาอยู่
บ่เอฟปานใดครับนี่ โอ้ไปเสืออยู่ มาอยู่หม่องครับพี่น้องกันหม่อง นี่ นะครับ หน่อยก็ตัวบังหันหน่อยนึง
โอ้ยกูลงมาหันหนึ่ง
ปิงวะ
เออ
ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง เบิ่งปิงเบิ่งปิง ปิงเข็ม
ใส่
นี่ นี่นี่นี่
จอมึง
พุ่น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 เป็นหยัง ลงไต่แล้วลงไต่เกือบแล้ว ไปอยู่ในเกือบอ่ะ โอ้
ไปขึ้นไป
เป็นหนองน้ำพี่น้อง โอ้ ว่าเป็นใส่ว่าแม่นครับ หัว เอาเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ว่าเป็นบ่อยู่หรอกพี่น้องโอ้ได้ มันครับ เอาขออนุญาตบาดคำ
เห็นนอนที่แดงยิ่งที่แดงนอนจัง
ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ วิธีหากินแบบ
เห็นคราบ
อีสานอีกอย่างหนึ่งครับ
ลงไปน้ำหน่อย
แอ่วหนูนะครับ ล่าหนูมื้อนี้นะครับ หมานๆครับ บักเอฟใหญ่หนึ่งครับ เท่าๆตัวหนึ่งนะครับ หมายเด็ด แล้วมื้อหน้าสิพามาเบิ่งใหม่นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ BANNOX CHANNEL นำครับ สวัสดีครับ
ไปสุบหูกิรี